สวัสดีครับ เอฟ ซี โก๋ดงมองปังซิ่งนะครับ วันนี้มาบ้านเสกกองหนองสนางนะครับ ครับวันนี้เรามา ขายในงานแห่เทียนพรรษานะครับเนี่ยครับ มาแล้วครับผม มาแล้ว ท่าน เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ มาแล้ว โอ้รถพังพอดีเลยนี่ครับ ดูครับมาเต็มเลยครับ เยอะนะครับผม ก็เป็นการพร้อมใจกันนะครับร่วมทำบุญกันนะครับในช่วงเข้าพรรษานะ อะไรจ๊ะ
เอา อันนี้
เอาเอากี่ชิ้นครับ อันนี้นะแล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็อันนี้อีกสอง
สองเนาะ แล้วมะเขือเทศนะ เอฟ ซี ตัวน้อยครับตอนนี้มาช่วยซื้อนะครับผมครับผม นี่ครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับผม เอากี่ชิ้น เอาอีกชิ้นหนึ่งไหม อ้าวยี่สิบบาท ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามนะครับวันนี้เราจะ ทำคลิปเกี่ยวกับนี่นะครับวันเข้าพรรษาเนาะแห่เทียนเข้าพรรษานะครับเสียงดังมากครับ รถแห่ประมาณเจ็ดคันนะครับผมตอนนี้ เต็มเลยครับตอนนี้ครับ อันนี้เป็นโรงทานนะครับผมเป็นโรงทานเนาะ นั่งกันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โกดงปังซิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ใครสั่งเหยื่อสั่งอะไรก็สั่งได้เลยนะครับผม กดมาได้เลยเสียงดังมากครับไม่รู้ว่าพูดได้ยินหรือเปล่า ครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ อ่าครับ จบคลิปแค่นี้นะครับบ๊ายบายเด็กๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับ